ตาหนึ่งแล้วกัน น่าจะลงคลิปก่อนตาหนึ่งแล้วค่อย โอ้ยตาลายมากเลย โอเคกินได้ เออ ลืมไปเลยไอเราเอากล่องมาแล้วจะเอา overclock มาทำไมมาเนี่ย ฮะ เมื่อกี้ปกติใช่ไหม ช่วยบอกผมทีเมื่อกี้ปกติใช่ไหม ทำไมเป้าเขา กระตุกอย่างนั้น
Close. Fight harder.
ไอ้เชี่ยทำไมเป้าไอ้คนที่ใช้ DR เห็นเมื่อกี้มันกระตุกอ่ะ โอ้ย โอ้ยเสียงเบา โอ้ การแจ้งเตือน
We lost the lead.
ทำไมเขากระตุกอย่างนั้นอ่ะ
It's too close. Fight harder. Lost the lead.
โป
Tied for the lead.
โป
Enemy in sight. Enemy contact. Enemy contact. I'm hurt! Target down!
โอ้ย
Objective almost complete. Keep it up.
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกูสาวกดยิง แต่สงสัยจริงๆนะทำไมทีมนั้นเขากระตุกวะ ปิงเหรอ เช็คหน่อย เช็คไม่ได้เลย
I'm hurt! Tango down. Enemy contact.
Friendly hunter killer drone deployed.
Enemy contact.
บอลทอก ทำไมทีมเขากระตุกอย่างนั้นน่ะ ไอ้เชี่ยจบตอนนี้กูต้องรายงานปัญหาด้วยเลยทำไมทีมนั้นเขากระตุกอ่ะ เชี่ยกระตุกสองคนเลย
Taking the lead.
ปืนนี้มันเดินยิงได้มันเดินยิงเพียวๆได้
อืมจริงจัง
UAV recon ready for deployment. UAV online.
หลังเข้า นั่นไง ดู เนี่ยเห็นไหมเขากระตุกไอคนข้างหน้าคนที่ยิงผมตายอ่ะเขากระตุก ทำไมเขากระตุกอย่างนั้นอ่ะ
Hunter killer drone deployed.
ไอ้เชี่ยกระตุกก็น่ากลัวอยู่นะจู่ๆแบบเป้าจู่ๆเราก็ตายทั้งที่เราก็ไม่รู้ตัว แล้วเราก็คิดว่าเขาโปรแต่เขาไม่ได้โปรเขาแค่ยิง หลังก็มี ไอ้เชี่ยกูก็กระตุกเหมือนกันอะ
Stealth chopper inbound. Predator missile inbound.
สวยขอบคุณครับเพื่อน เก็บงานเขาเด้ออุ้ยเกือบตาย ไอ้คน
Keep on them. This one. Friendly Predator missile inbound. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
ทำไมทีนั้นเขากระตุกอย่างนั้นน่ะ ทำไมเขากระตุกอย่างนั้นล่ะ
Nice work.
ปัญหา ทำไมทีมนั้นเขากระตุกอย่างนั้น วันนี้อ่ะ อุ้ยเชี่ยใกล้ๆ อันนี้ละ อีกตาเดียว